ดูว่าไม่น่า น่าจะชนะได้
คือยกสี่เนี่ยเรามองว่าเราชนะเยอะเลย
ครับดูว่าเราชนะเยอะ
แล้วหนึ่งสองสามอะครับ
ก็นั่นแหละครับ รวมรวมสี่ยกครับ ดูว่า
อืม
พอมายกสี่ได้หักล้มประมาณสองครั้ง
เออหักล้มแล้วก็ลุกช้าด้วย
ใช่ครับก็
แล้วจังหวะยกขึ้นมาอ่า
ดูว่า ก็ดูว่าได้เปรียบเยอะครับ
เยอะเลย
ครับ
แล้วยกห้าเนี่ย น้องคิดว่าน้องมีโต้ตลอดไหมอันนี้นะบอยถาม
ก็
ครับ
มีไม่ได้โต้สองแข้งสุดท้ายครับ
แค่นั้นเอง
ครับ แต่ว่าดูแล้ว
อืม
ก็น่าผ่านนะครับ
แล้วจังหวะต่างคนต่างเต้นในใจเราอะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็มั่นใจเยอะเยอะพอสมควรครับ
เยอะเลยเนาะเออ เพราะว่าดูแล้วยก
เพราะว่าสี่ยกก็ดูว่าได้เยอะ
ได้แข็งแรงได้เดิน
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่
แล้วแค่ยกห้าแค่แค่แข้งสองแข้ง
เรา อืม สิ่งที่เราต้องปรับปรุงไฟต์เนี้ย ที่มันผ่านมาแบบเนี้ยคืออะไรครับ
ก็ดูดูว่าเดินช้าครับ
เดินช้า แล้วช่วยพูดถึงน้องเขาหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็เก่งครับเก่งครับรูปร่างดีด้วย
เก่งเหรอ รูปร่างดีด้วย
รูปร่างเขาดีครับ
อ๋อ
มันทำให้เราออกอาวุธดูติดติดขัดขัดไปหน่อย
ครับ สิ่งที่พอใจตัวเองดีกว่า ครั้งหนึ่ง พอใจอะไรวันนี้
ก็ดีใจที่ก็พลิกกลับมาได้ครับ
อืม
ยังไม่ได้ชนะก็เสมอก็ยังดีครับ
พอชกยากไหม
เพราะชกยากเขายาว
โอเคอ่ะอยาก
<laughs> มันดูอึดอัดอะ
อึดอัดเลยเนาะ อยากบอกอะไรทางบ้านมั่งวันนี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ก็วันนี้ทำได้แค่เสมอครับ ก็จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่
ครับ สู้ใหม่นะครับ ฟ้าประทานเนาะ ครับ สวัสดีครับ แต่ขอถ่าย